ตอนนี้หลายคนกำลังทำงานในอาชีพที่ไม่ได้รักค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เมย์ก็มองว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าไปทำงานก็เข้าใจว่ามันเป็นอาชีพที่รักนี่แหละ เพราะเราเป็นคนเลือกเข้าไปทำงานเอง แต่ทำไปสักพักก็เริ่มรู้สึกว่า ความรักของเราเริ่มลดลงไปหรือเปล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเลยค่ะ ที่หลายๆคนเนี่ยนะคะ อยู่ในอาชีพที่ไม่ได้รักทำงานที่ไม่ได้ชอบ เพราะว่าเงื่อนไขในชีวิตแล้วก็ทางเลือกของบางคนค่ะ ก็อาจจะมีข้อจำกัดจริงๆ เมย์ก็มองว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไร แต่ที่น่าสนใจก็คือตอนนี้คนทำงานหลายคนค่ะกำลังรู้สึกว่าชีวิตไร้ความหมาย ถ้าความสำเร็จของคุณวันนี้เนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่างเปล่า ถ้าคุณกำลังมีรายได้ดีๆ เงินเดือนสูงๆ แต่กลับรู้สึกว่าความสุขมันหายไป ถ้าทุกอย่างที่สังคมบอกว่าใช่ แต่ในหัวใจของคุณเนี่ยกลับตะโกนบอกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่เลยจริงๆ วันนี้เราจะมาตั้งเข็มทิศกันใหม่ค่ะ แล้วก็จะช่วยทุกคนเนี่ยกล้าที่จะเดินตามความฝันที่ถูกฝังอยู่ในใจมานาน ถ้าคุณพร้อมที่จะหยุดการใช้ชีวิตของคนอื่น แล้วก็เริ่มต้นใช้ชีวิตของตัวเองสักที วิดีโอนี้เนี่ย มีไว้สำหรับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง Marysister ค่ะ เมย์นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทุกคนกำลังอยู่กับ Daily Talk ค่ะ ซึ่งเป็น Challenge 100 วัน 100 คลิปของเมย์นะคะ ซึ่งทุกคนสามารถกดติดตามเพื่อรับฟังเนื้อหาดีๆ แล้วก็พัฒนาการของช่องนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ